เอาล่ะแม็ก แนะนำตัวให้คนอื่นที่ดูเราอยู่ซะ
ให้ทำยังไงอะครับ ทำไม่เป็น
เสียงนายอุบาทว์ชาติชั่วมากเลยแม็ก แต่ก็ไม่ต้องห่วง อ่านบทที่ฉันเขียนให้นายซะ
รอแป๊บครับ วิธีเป็นตัวละครในการ์ตูน มีอยู่3ข้อ 1ผู้ใช้ต้องได้รับการอนุญาตจากบูก่อน 2เล่นตามบทที่เขียนไว้ 3ทำยังไงก็ได้ให้มันตลกเร้าใจและสนุก โอเคผมพร้อมแล้ว บอกมาเลยว่าให้ทำอะไร
ฉันดีใจมากที่นายพร้อมแล้ว แต่ฉันว่าคลิปนี้ต้องปิดก่อนว่า
เพราะว่าอะไรครับ
ฉันคิดไม่ออกว่าจะให้นายเล่นบทอะไรดี
โอ้ยเสียเวลาเลยนะครับงั้นผมเดินกลับบ้านละ เดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวผมมาแสดงหนังต่อถ้าคุณบูคิดอะไรออก
โชคดีนะแม็ก งั้นฉันไปละ งั้นฉันไปนอนต่อละกัน แล้วถ้าฉันคิดคลิปออกเดี๋ยวฉันไปหานาย